ครับ
ฮัลโหลค่ะ
นะครับนามสวยนะครับ ใช่คุณสุนีนามสวยไหม
อะไรนะคะ
อ่าใช่คุณสุนีนะครับนามสวยไหม
ใช่ค่ะ
สนาคุณนะครับผมติดต่อเนี่ยจากฝ่ายธุรการสภ.ท่ายางเพชรบุรีนะครับคุณสุนี
ฝ่ายอะไรนะคะ
ฝ่ายธุรการคดีครับสภ.ท่ายางเพชรบุรีนะครับ
ธุรการคดีค่ะ คดีอะไรคะ
ที่ทางดาบได้ทำการติดต่อเข้าไปเนี่ยผมต้องแจ้งคุณสุนีได้รับทราบก่อนนะครับ
ค่ะ
ดาบไม่ได้มีเจตนาที่จะไปกล่าวหานะครับหรือว่าปรักปรำแต่อย่างใด
ค่ะ
นะครับ คือทางดาบเองเนี่ยได้รับมอบหมายจากทางท่านพนักงานฝ่ายสอบสวนเนี่ยนะครับให้ติดต่อไปเพื่อแจ้งเอกสารให้กับทางคุณสุนีนะครับสองฉบับนะ
ค่ะ
และเชิญตัวเข้ามารับทราบเอกสารเนี่ยที่สภ.ท่ายางเพชรบุรีในวันนี้
เพชรบุรี โอเค
คุณสุนีเนี่ยเดินทางเข้ามาได้ไหมครับผม
ไม่ค่ะ สะดวกส่งเป็นเมลได้ มีเมลไหมคะ เดี๋ยวส่งไป เอกสารอะไรอะคะที่ต้องใช้
ส่งเป็นเมล
รู้จักเมลไหมคะ
ไม่ทราบว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับ มันเสียงดังมากนะครับเนี่ย
ดาบเป็นดาบใช่ไหม รู้จัก รู้จักเมลไหมคะ ส่งเมลมาได้ เดี๋ยวเอกสารส่งให้ค่ะทางเมล
ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่จัดส่งเอกสารนะครับคุณสุนี
ส่วนมากค่ะ ถ้ากองปราบโทรมาถ้าไม่สะดวกไปเขาจะให้ส่งทางเมล
เอาครับได้ยินหรือเปล่า
แล้วเจ้าหน้าที่ไม่มีเมลเหรอคะ
ในตรงนี้นะครับคุณสุนีครับ ผมนะครับได้รับมอบหมายให้ติดต่อไปเพื่อแจ้งเอกสารให้คุณรับทราบและให้คุณเนี่ยเดินทางเข้ามานะครับ
เอกสารเอาอะไรคะ
ผมไม่ได้มีหน้าที่ที่ไปแจ้งเมลอะไรให้คุณทราบนะครับเนี่ย
อ่าโอเค เอาเอกสารอะไรคะ
คือทางเจ้าหน้าที่นะครับ ฝ่ายสอบสวนสภ.ท่ายางเพชรบุรีเนี่ยนะครับได้ตรวจยึดของกลางเนี่ยเป็นสมุดบัญชีธนาคารนะที่ประตูเปิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คุณเธอบอกออกจากพัดลมนิดนึงได้ไหมผมคุยอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้พัดลมค่ะอยู่ข้างถนนพูดได้เลย
คุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วมันวาง